มาดูงานใหญ่ของกระทรวงพาณิชย์กันบ้างนะคะ เขาเตรียมจัดงานส่งท้ายปลายปีก็คือแฟรนไชส์สร้างอาชีพ 15-19 ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะรวมแฟรนไชส์ชื่อดังกว่า 400 แบรนด์ เพื่อช่วยให้คนมีอาชีพค่ะ นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกว่ากระทรวงพาณิชย์เตรียมความพร้อมจัดงานแฟรนไชส์สร้างอาชีพ 2021 ส่งท้ายปีนะคะ ระหว่างวันที่ 15-19 ธันวาคม ที่ Impact เมืองทองธานี ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังป้องกันเชื้อโควิด -19 ตามมาตรฐานสาธารณสุข ถือเป็นงานแสดงธุรกิจแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ รวมแฟรนไชส์ชื่อดังกว่า 400 แบรนด์ค่ะ ให้ผู้ที่กำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจได้เลือกช็อปสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบอกว่าข้อดีของการลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ เป็นโมเดลธุรกิจที่ง่ายต่อการบริหารจัดการ และมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง เพราะผ่านการลองผิดลองถูกจากเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์มาก่อน มีอุปกรณ์การประกอบอาชีพให้ครบ มีความเสี่ยงน้อย เมื่อเทียบกับการลงทุนทำธุรกิจด้วยตัวเอง และมีแนวทางการทำธุรกิจให้เดินตามอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับผู้ประกอบธุรกิจรายใหม่ โดยเฉพาะ Micro SME และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายในงานก็จะรวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ประเภทต่างๆ ที่น่าลงทุน ทั้งธุรกิจประเภทอาหารเครื่องดื่ม ธุรกิจความงาม สปา ธุรกิจการศึกษา และธุรกิจบริการค่ะ โดยขนาดของการลงทุนก็มีตั้งแต่หลักพันถึงหลักล้านบาทนะคะ ผู้สนใจก็สามารถเลือกลงทุนได้ตามกำลังทรัพย์ ความชื่นชอบ ความถนัดแต่ละธุรกิจ และสามารถเจรจาซื้อขายกันได้ทันทีภายในงาน โดยมีสถาบันการเงินมาร่วมให้คำปรึกษาแนะนำและให้สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วย ปัจจุบันเนี่ยมีแฟรนไชส์ของคนไทยประมาณ 600 แบรนด์ค่ะ ที่มีสาขารวมกันกว่า 100,000 สาขาทั่วประเทศ แล้วก็มีมูลค่าทางการตลาดกว่า 300,000 ล้านบาท ถือเป็นธุรกิจที่มีส่วนช่วยประชาชนนะคะ ให้มีอาชีพ มีรายได้ ส่งเสริม SME ให้เข้มแข็ง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย